เอาคุยกันก่อน
โอ้ ยมีเทลนี่อ่ะต่อ
แล้ว อะไรคะ
ให้หวยเหรอให้หวยกับไม่รู้เมื่อกี้พูดอ่ะ
อะเร็ว อ่ะหนูให้หวยอีกแล้วเลยเออ <laughs> แวดอะไร อ่ะหนูแวดอะไรเนี่ยเออ เออ หนู
5 โมงแล้วเหรอ
เออ
5 โมงแล้ว
กี่โมงพอใจ
4 โมงจะ5 โมงแล้ว
อ๋อ4 โมง เหรอ
แล้ว มาหิว
ย่าดู ย่าหนูมีอะไรดิ
เออ
อืมก็หนู
เออ ทำไมคะ
น้องมันให้หวยนะ
อ่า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 
น้องมันให้หวย น้องมันขาดตึงเลยเนี่ยน้องเนี่ยน้องมันขาดตึงเลยน้องเนี่ย
เอากือก่อนเลยเอากือ
อะคือก่อนจี้นิวคุยก่อนนิว นิว นิว
อืม
เห็นพอใจแล้วเห็นพอใจ
โอ้ เอ้า
โอ้ยมันเรียกเห็นไหมมันเรียก
เอ้าเลย
เรียกพอใจ เรียกดิ เอาพอใจไหมไหม อ๋อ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 
อะไรติดตา
เขาดูมันเรียกแน่แน่แน่ แน่ อาตาเอกเอานิว
เอาเร็วเอาเร็วพี่พอใจเร็ว
ตาเอก เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็ว
โอ
เอาพี่พอใจมันเต้นดิกดิกดิก
้ยเลยมัน โว้ยเลย
เออเออก็ยิ้มเออ
มันจำได้มันจำได้
ชอบ เอ
มันจำได้มันจำพอใจได้นะทีมเห็นไหม
อ เอาเร็วใจโอ้โห โอ้โหชอบพี่พอใจเต้นดิกดิกดิก
เดี๋ยวหนูจะเต้งมั้งแล้วโห
เออเขียวเหงือก
ดูเขียวเงือกค่ะ เขาจะเต้งมั้งนะทีม
เออ
จะจำได้เนี่ย โหไล่ท้าด้วยปูอีก
อืมอืม โอ้
ไม่รู้จะเอาท้าไหนเลยแหละ
เออเดี๋ยวหนูเต้นมากเลย
เขาเรียกนะพอใจเขาเรียก
อืม
เขาเรียก
เดี๋ยวพี่พอใจเต้นูดิกดิกดิกเอาเร็ว
ก อากู เขาเรียก
เร็ว
เออแน่เห็นไหมแน่
อืมแน่ น้องบอกแน่
อุ้ย พี่ได้ยิ้มก็แข็งเลยดีมากนะ แน่
ชอบ อือ
เล่นเท้าปูดีกว่า
เออเอาเต้นนี่เอาเต้นเออ
เอ๊ะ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 เห็นไหมก็จ้าเห็นไหมก็จ้าเห็นไหมก็จ้า
เออเร็ว เออน้องปิ๊บปิ๊บโหน้ำลายไหลเลย
อืม อืมก็จ้า
เออเออ
อืม
เออเออ
อืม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 
มองโอ้โหมองคนเต้นดิกดิก
อืม อืม
อืมมีคนซ่อนเต้นแล้ว
เรียกนะ
เออ
มันเรียกเลยแหละ
มีผู้สืบสายทอด
อืม มันเรียกโอ้เลยแหละหัว อืมอืมมันรู้เรียกคนเลยแหละหัวหัว
<laughs> เออ อืมจ้าจ้ากันเร็ว อืม
เมื่อพี่เมื่อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่ก็จะหิวอีกแล้ว พี่เต้นเยอะพี่ก็จะหิว
ไม่มีแล้วนะ แกงเขียวหวานหมดแล้ว
พี่ก็จะหิวอีกแล้ว
อืมอืม อู้
มอง
เหนื่อย
มองมองนะเออมอง
พอใจเต้นเหนื่อย
มองเอ๊ะเอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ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  น้องก็จะเต้งตามเนี่ยเห็นไหม
อืมอืม
เห็นไหมหัวงือก หัวงือก อันนี้ไปหาหมอวันไหนอะหมดยัง
อืม
ยัง
อืมอ้าว อ้าว
อะไร
เจ็บเจ็บ
นี่ทำไม
โอ้
มันมองมันมองโอ้
โอ้ นิ่งเล
โอ้โอ้มอง
ย อ่ะนิ่งเลย
มอง
เร็ว
ปากยูปากยี่มาเลยเห็นไหม
<laughs> โอ
สั่นไป้หมดสั่นไปหมดเลยมันชันไปหมดเลยมันชันไปหมดเลยค่ะโอ้ยไกลมันดิ โอ้ยแต่หาพี่ปวดเยี่ยวแหละ
อ้าว
โน่พี่ปวดเยี่ยวแหละ
อ้าว เอ๊ะกึ้กันเร็ว
อ่ะพี่ปวดเยี่ยวแหละ
อ่ะกึ้ อะเร็ว อะคุยกันก่อน เออ อะเร็วอะโม้ก่อนเร็วโม้โม้ก่อนเร็ว เร็ว
บากเล่มเลยบาก
โอ้
บาก
นู่นคนอยู่ทางนู้นหันหายานู่นนู่น
มันจะชนะทางหนูนนะหนูว่าน่ะ
กะ กะ
ต้องหนุนนั่นให้ดี
อื้อหือนานโดนบังคับ <laughs> อ่ะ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 
น้ำมา
นู่น
คุยมา น้ำก่อน
แมบ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน กินมา ตัวเย็นนะพี่เปล่าให้ นะ
มองอะไร เออ อ้าว จะคุยกับแม่ซื้อเหรอ โอ้โหเปียกป่ะน่ะพี่มันรีบ
โอ้ เยี่ยวกระเด็ดมาเลยเยี่ยวกระเด็นมาเลย
อ่ะดูหันหันหัน